สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด มะอาอูนะครับ วันนี้จะมาให้ชมเหรียญพระเจ้าห้าพระองค์วัดถ้ำสะพงนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ ดีปริสุทโธรุ่นแรก เนี่ยนะครับ นะฮะขอบตัดเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าขอบตัดเป็นตัดสุดหรือตัดไม่สุดนะครับ
เลิกกับฉันนะเธอ ปล่อยฉันไปซะเธอ เพราะ
ครับ
เธอก็เลือก
ขอบตัดเป็นแบบตัดขาดครึ่งเดียวนะครับ ขาดครึ่งเดียวเนี่ยฮะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่เข้ามาศึกษาใหม่นะครับ สวัสดีครับจาก เอ็ม หนึ่งเก้าแปด มะอาอูครับผม